ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โทษแรกหงส์โดนปรับ 25,000 ปอนด์ 7 เหลือง 2 แดง หงส์แดงลิเวอร์พูลถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA ปรับเงินอัตโนมัติ 25,000 ปอนด์หลังผู้เล่นรับ 7 ใบเหลือง 2 ใบแดง ในเกมแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลแพ้กับทัพไก่เดียทองในเกมอื้อฉาวเรื่องการทำหน้าที่ผิดพลาดของผู้ตัดสิน โดยเฉพาะจังหวะที่หลุยส์ ดิอาซหลุดเดี่ยวทำประตูได้แต่กลับถูกตัดสินให้เป็นล้ำหน้าก่อน PGMOL ได้ออกมาขอโทษหลังจากจบเกมว่าเป็นความผิดพลาดจริงของทีมงาน อย่างไรก็ตามนอกจากลิเวอร์พูลจะเสีย 3 คะแนนแล้ว พวกเขายังโดนปรับเงินอีก 25,000 ปอนด์จากความผิดปล่อยให้ผู้เล่นถูกจดชื่อเกิน 5 ใบ 7 ใบเหลือง 2 ใบแดง อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ แอนดรู โรเบิร์ตสัน และเฟอร์กิล ฟาน ไดค์เป็นนักเตะที่ถูกจดชื่อรับใบเหลืองในเกมรวมถึงปีเตอร์ คราเวียสผู้ช่วยผู้จัดการทีมเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจดชื่อในเกมนี้เช่นกัน ส่วนเคอร์ติส โจนถูกใบแดงโดยตรงขณะที่ดิโอโก้ โชต้ารับใบเหลืองแดงไล่ออกจากสนาม รวมแล้วลิเวอร์พูลรับใบเหลืองในนัดนี้ไป 7 ใบใบแดงอีก 2 ใบจึงถูกปรับเงินอัตโนมัติทันทีจาก FA จำนวน 25,000 ปอนด์ ทั้งนี้รายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุว่าหงส์แดงเตรียมรับโทษเพิ่มเติมจากทาง FA หลังออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผู้ตัดสินเสียหายหายหลังจบเกม รู้หรือไม่ ESPN UK รายงานว่าทีมลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ได้รับผลการตัดสินที่ผิดพลาดมากเป็นอันดับ 2 เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และนั่นส่งผลทำให้พวกเขาพลาดแต้มไปถึง 9 คะแนนในฤดูกาลที่ผ่านมา ทุกความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากการตัดสินของ VAR ทั้งนั้น อลิสซอน เบเกอร์ออกมาเรียกร้องให้พรีเมียร์ลีกนำการใช้งานเทคโนโลยี VAR ที่ใช้กับฟุตบอลโลกมาใช้บนเกาะอังกฤษ จากบทสัมภาษณ์กับเดลิเมลนายทวารทีมชาติบราซิลยืนยันว่าควรใช้เทคโนโลยีแบบเดียวกับที่ใช้ในฟุตบอลโลก 2022 ที่ผ่านมา การใช้ VAR ในฟุตบอลครั้งที่ผ่านมาได้รับเสียงตอบรับในแง่บวกมากๆในการให้ผลการตัดสินที่ยุติธรรมและทำให้รายการนี้ดำเนินไปได้ด้วยดี แต่เรื่องนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในพรีเมียร์ลีกโดยพวกเขายังคงใช้การตัดสินจากทีมงานในห้องวอร์รูมที่สตอรี่พาร์ค ทางด้านอลิสซอนต้องการให้มีการนำ VAR ที่ฟีฟ่าใช้ในเกาะอังกฤษ เขาได้กล่าวว่าผมบอกอยู่เสมอว่า VAR มันเป็นเรื่องดีสำหรับสถานการณ์ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมแบบนี้ มันน่าเหลือเชื่อที่เรื่องเหล่านี้ยังคงเกิดขึ้นราวกับเป็นเรื่องง่ายๆ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราต้องจัดการ และเราก็มีเทคโนโลยีทำไมพวกคุณไม่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับฟีฟ่าที่ใช้กับในฟุตบอลโลก แกรี่ เนวิลอดีตนักเตะและกูรูชื่อดังชี้ถึงเวลาแล้วที่พรีเมียร์ลีกจะต้องนำระบบเช็คล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติมาใช้หลัง VAR ทำผิดพลาดอีกครั้ง กลายเป็นประเด็นร้อนกับจังหวะการตัดสินของกรรมการและ VAR ในเกมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะลิเวอร์พูลเมื่อคืนวันเสาร์หลุยส์ ดิอาซวิ่งทะลุลายแนวรับของสเปอร์ไปยิงเข้าประตูแต่ไลน์แมนยกธงล้ำหน้าจากภาพช้าแข้งชาวโคลอมเบียไม่ได้ล้ำแต่ก็ยังถูกจับล้ำหน้าอยู่ดีแม้ VAR เช็คแล้ว มีการเปิดเผยในภายหลังว่าจังหวะดังกล่าวเป็นการสื่อสารอันผิดพลาดระหว่าง VAR และกรรมการในสนาม VAR คิดว่าการตัดสินในสนามใช้จังหวะดังกล่าวเป็นประตูจึงบอกกับกรรมการไปว่าเช็คเรียบร้อยแล้วกรรมการเลยเข้าใจผิดพลาดไปด้วยและยืนยันตามเดิมว่าจังหวะดังกล่าวเป็นล้ำหน้า จังหวะดังกล่าวใช้เวลาไม่ถึง40วินาทีในการเช็คภาพช้าและกลับมาแข่งต่อในขณะที่แฟนบอลหน้าจอก็ได้เห็นภาพจาก VAR ไม่ถึง10วินาทีในตอนที่พวกเขาเช็คช็อตนั้น PGMOL หน่วยงานของผู้ตัดสินออกมาขอโทษกับความผิดพลาดของกรรมการที่ทำหน้าที่แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ความเดือดดาลลดลงไปเลย เนวิลเองก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่พรีเมียร์ลีกจะต้องเอาระบบจับล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติมาใช้เหมือนอย่างที่มีใช้ในฟุตบอลโลกแชมเปี้ยนลีกและเซเรีย เทคโนโลยี goal line และล้ำหน้าคือ2สิ่งสำคัญในความแม่นยำของ VAR เนวิลบอกผ่านโซเชียลมีเดีย เดือนที่แล้วผมขาดความมั่นใจกับการตัดสินจังหวะล้ำหน้าไปและวันนี้ก็ยิ่งทำให้ความมั่นใจเหือดหายมากยิ่งขึ้นเอาระบบอัตโนมัติมาใช้เดี๋ยวนี้เลย หากมีการนำระบบจับล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติมาใช้ผู้ตัดสินที่คุม VAR ก็ไม่จำเป็นต้องลงมือตีเส้นเองเพราะระบบประมวลผลให้ ระบบดังกล่าวจะจับความเคลื่อนไหวของนักเตะหลายคนจากหลายๆจุดของร่างกายทั้งหัวปลายเท้าท่อนแขนช่วงบนและหัวเข่าก่อนจะประมวลผลแล้วแจ้งให้ทราบว่าจังหวะดังกล่าวล้ำหน้าหรือไม่ ช่วงปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีกก็ได้โหวตเรื่องนี้แต่เสียงจากสโมสรส่วนใหญ่ต่างไม่เห็นด้วยพวกเขาเลยทำการติดตั้งกล้องรอบสนามเพิ่มอีก4ตัวเพื่อช่วย VAR ต้องทำยังไงถึงจะยุติธรรมสำหรับลิเวอร์พูล ขอขอบคุณบทความจากบอบู เมื่อลิเวอร์พูลไม่ยอมรับคำขอโทษของ PGMOL กรณีผู้ตัดสินและ VAR แสดงความผิดพลาดออกมาอย่างน่ากังขาในเกมที่ตัวเองพ่ายแพ้สเปอร์แล้วต้องทำอย่างไรมันถึงจะยุติธรรมสำหรับพวกพี่ๆเขามากที่สุด 1. แข่งใหม่แม่งเลย 2. ปรับผลการแข่งขันใหม่เป็นเสมอกันด้วยสกอร์ 2-2 และเพิ่มให้ลิเวอร์พูล1แต้ม 3. ลงโทษผู้ตัดสินในเกมนั้นสถานหนักเพราะแค่แบนอย่างเดียวไม่สาสมต่อความผิดมันต้องเอานกหวีดเสียบเข้าไปในรูดากแล้วให้เจอร์เก้น คล็อปป์พ่นลมเข้าไปแบบสุดแรงเกิด 4. ต่อไปนี้ต้องแต่งตั้งให้ไมเคิลโอลิเวอร์ลงตัดสินเกมของลิเวอร์พูลทุกนัด 5. ประกาศให้ 7 นัดแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นโมฆะแล้วเริ่มต้นใหม่เลย เพราะมันมีปัญหาเรื่องนี้มามากมายหลายคู่ ไม่ใช่แค่ไก่กับหงส์เพียงคู่เดียว ข้อนี้เด็กผีเห็นด้วยเต็มตีนขอบอก ฮ่าฮ่าฮ่าหมายเหตุมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างหยอกหยอกกันนะครับ กรุณาอย่าซีเครียด อัปยศ VAR 5 เกมเช้าพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2023-2024 VAR สร้างความช็อกให้กับเกมลูกหนังของพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง เมื่อลิเวอร์พูลถูกปฏิเสธการได้ประตูในเกมบุกไปแพ้สเปอร์ 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ผ่านมาถึงตอนนี้แฟนบอลทั่วโลกไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อยที่ VAR สร้างปัญหาให้กับเกมการแข่งขันอย่างไม่รู้จักจบสิ้น แน่นอนว่าเกมที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมไม่ใช่ครั้งแรกที่ VAR ตัดสินจังหวะสำคัญของเกมค้านสายตาคอบอลแถมเท่าที่ผ่านมาคณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพ หรือ PGMOL ได้แต่ขอโทษถึงความผิดพลาดของมนุษย์ โดยที่พวกเขาไม่อาจหาวิธีแก้ไขอะไรได้เลย นอกจากพักงานผู้กระทำผิดแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้น เอาเป็นว่าอีกไม่ช้าไม่นาน VAR จะต้องกลับมาหลอกหลอนทีมฟุตบอลอีกแน่ ไม่ทีมใดก็ทีมหนึ่ง และถึงตอนนี้ซีซั่นนี้มีเกมในพรีเมียร์ลีก 5 นัดแล้ว ที่เป็นไปอย่างฉาวโฉ่จากความผิดเพี้ยนของเทคโนโลยี 1 แมนเต็ด 1 วูฟแฮมตัน 0 วูฟระบุว่าพวกเขาสมควรได้ลูกโทษในช่วงทดเวลาจังหวะที่อองเดโอนาน่านายทวารใหม่ของแมนเต็ดซึ่งได้ประเดิมสนามกระโดดขึ้นชกบอลแต่กลายเป็นว่าเขาปะทะใส่ซาซาคาราซิตก่อนที่บอลจะลอยมาถึง จากนั้นหลังจบเกมไม่นานจอห์นมอสตัวแทนผู้ตัดสินได้บอกกับแกรี่โอนิลกุนซือทีมหมาป่าว่าพวกเขาสมควรได้ลูกโทษ 2. แมนซิตี้ 5 ฟูแล่ม 1 ช่วงที่สกอร์ยังเป็น 1-1 ลูกโขกของนาธานอาเก้ก่อนจบครึ่งแรกอึดใจเดียว ถูกระบุให้เป็นประตู ทั้งที่มาเนลอาคันจียืนกีดขวางแบนเลโนนายทวารเจ้าสัวน้อยในตำแหน่งล้ำหน้า โดยพยายามเล่นบอลด้วย แน่นอนว่าแม้กองหลังเรือใบสีฟ้าจะไม่ได้สัมผัสโดนบอลแต่เขามีส่วนทำให้เลโนถูกรบกวน หากแต่มีการตัดสินให้ลูกโหม่งของเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฮอลแลนด์เป็นประตูเช่นเดิม 3 ลิเวอร์พูล 3 บอร์นมัธ 1 หงส์แดงเผด็จศึกเดอะเชอรี่ได้แม้พวกเขาจะเหลือนักเตะแค่ 10 ชีวิต หลังจากอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์โดนไล่ออกในเกมแรกของเขาที่แอนฟิลด์โดยดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาถูกระบุว่ายกเท้าสูงใส่ฝ่ายตรงข้าม ผู้ตัดสินแจกใบแดงให้แม็ค อัลลิสเตอร์โดยชี้ว่าทุกอย่างชัดเจน ขณะที่ VAR เลือกที่จะไม่แทรกแซงแต่สุดท้ายใบแดงของดาวเตะลาตินก็ถูกยกเลิกในเวลาต่อมา 4 สเปอร์ 2 ลิเวอร์พูล 1 เป็นเกมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดและฉาวโฉ่ที่สุดในซีซั่นนี้ เนื่องจากประตูของหลุยส์ ดิอาซไม่ล้ำหน้า แต่ VAR สร้างปัญหาจนได้ อย่างไรก็ดีมีการชี้แจงว่า VAR ไม่ได้ผิดพลาด หากแต่ลิเวอร์พูลชวดได้ประตูเนื่องจากผู้ตัดสินเข้าใจผิดกันเอง จากการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน โดยทีมงาน VAR เข้าใจว่าท่านเปายืนยันการได้ประตู พวกเขาจึงไม่ได้แทรกแซงการยกธงล้ำหน้าของไลน์แมน 5 ฟอเรสต์ 1 เบรนท์ฟอร์ด 1 โทมัสแฟรงก์กุนซือเดอะบีออกอาการหัวเสียหลังจบเกมที่ทีมของเขาบุกไปเจ้ากับเจ้าป่า 1-1 ที่ซิตี้กราวด์เนื่องจากโยอันวิซ่าวิ่งไล่บอลและเข้าหาบอลได้สำเร็จ ก่อนโดนแมตต์เทอร์เนอร์ในทวารเจ้าบ้านเตะล้มในเขตโทษ แต่ผู้ตัดสินและ VAR ปล่อยผ่าน ชัดเจนว่าวิซ่าสมควรได้ลูกโทษ โชคร้ายที่มันเป็นความผิดพลาดจาก VAR ผมรู้ว่ามีการพูดกันถึงเรื่องนี้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วในตอนนี้ ผมจึงเบื่อมากแล้วที่พูดถึง VAR อีก แฟรงค์เอ่ยหลังเกม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ